อ้าวมาใหม่
ข่อยแม่นต้นอันนี้รูดตัวบ่จื้อข่อยบอกว่าต้นอันนี้รูด
มันรุดสบะ มันยาวมันจังไรมันจังรุดขอโทษ หล่อเนาะ
ไหนก็บ่รุด
ยาวจังไรกับบรุดวัดซานพอได้อยู่
ได้อยู่
โดย ดี
แกจะว่านั่นค่อยดูให้กูเป็น
เป็นอย่าง เลือกเลยเด้อเลือกเลยเด้อเครื่องในกับมี
ซอยยังบ่เฮ้ยคือว่าบุญไม้กันแต่ไม่ได้กิโลแท้ ให้เขาซอยบ่ ซอยกับผู้หนึ่งก็เป็นมือปิ้งไก่ไม่เบิดโตกันก็ปิ้งล่ะ ที่หากินคนเลย ไก่กับไก่แซ่บกระโดด
แมน
ไก่ที่ซักก็นี่ไก่ห่านที่ซักนี่
หัดเจ๊ขาวหัดเจ๊
เจ๊ขาวบ่แต่มันงามแต่มัน
ไก่ 340,000 2 คน นี่ดูนี้ข้างๆนี่ค่ะ
โตจังไหนมา เอาละ ห่อเพิ่นแล้ว
ก็ได้
นี่
ค่อยมากตัวนี้ น่าดึงดูดมากเลย
น่าดึงดูดได้
ฉันก็ชอบแบบนี้นะคะ
น่าดึงดูดกระเบื้องสภาพก่อนเนาะ ถ้าหล่อๆคือว่าหนาก็บ่ได้อยู่นะ เนาะอบอวบเด้เต็มไม้เต็มมือละแล
เด้อเอ้ยนี่โอน
โอนนี่ก็ได้นี่โอนเลยโอนเลยฮะ
ไก่
ไก่มาเร็ว
นับก้อนจะได้ทงน้อย
ไก่ตัวอะไร มันไก่เท่าไรแหละไก่ตัวเท่าไรขายเพิ่นเลย อาจจะโตหัวหน้า
ขอบใจ
มันมี150,000 160,000
สั่งให้กว่า
เบาๆจ้า40กล่องนะทุกคนคราวนี้เพิ่นก็ผู้ใดมาก็สั่งได้เนาะทงละโลทงละครึ่งโลสั่งแบบนี้ได้นะ เอาขนมเสร็จให้เพิ่นแน่ เสร็จขนมให้เพิ่นแน่อันน่ะ30 พัน เอาแนวอื่นบ่นะทุกคนนี่ปิ้งไก่รอบแรงรอบแรงจ้านี่ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ ใจหลายๆ รอบแรงนะทุกคนนี่จักมามีแขกทัวร์มาเก็นนะ ปิ้งไก่แซ่บๆแซ่บๆปิ้งไว้40โตนะทุกคนนี่ ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนนี่เด้อเจ๊ขาวอยู่ห้านคือเก่านะทุกคน สิเมื่อใส่นี่ ปากซานบอกเลยนะลืม <laughs> บ่เอาไว้สักคนหนึ่งบ่สองคนในไว้หนึ่งคนบ่ถ้าสิเมื่อส่งก็ได้
ได้แล้วเว้ย
เอาสองคนได้บ่ผู้หนึ่งยังบ่พอนะ ได้แท้บ่
เลี้ยงไหวอยู่เนาะ
ไหวอยู่ <laughs> เอาว่าวคือเห่าเลยเนาะคือว่าถามว่าไหวบ่ <laughs> ยังได้เยอะยังได้เยอะนะหยอกผู้บ่าวในหนึ่งค่ะทุกคนจักหน่อยแขกมา2รถบัสนะทุกคนมานี่รอติดตามเบิ่งว่าเพิ่นเป็นไผมาจากไสนะทุกคน ตอนนี้ฮะกระปิ้งไม้นี่รถโดยสาร รถ ฮะ เจ๊ขาวเซโน YouTube เด้อแล้วภาษาไทย เลย นะทุกคนนี่เลยขายยังขายยังเอาไปไก่กูมาขายในซุกอะ ป้าเพิ่นมาจากบ้านได้เนี่ย จุดสุมโพนงาม
คนงาม
คนสร้าง40กล่องนะทุกคนกับข้าวได้จักอันนั้นแหละลูก ข้าวได้จักหม้ออันนั้นแหละจักไหนจก สบายดีจักไหนจกข้าวใส่อันนั้นเด้อใส่ถุงน้อยถุงละครึ่งกิโล เงินดำ ถุงครึ่งกิโล
จะส่ง
ซาวถุง ถุงครึ่งกิโลซาวถุง จักหน่อยนะจักหน่อยสิตัดไก่นะทุกคน
เขามาหอดตรงเห็นนะ
นี่ จักหน่อยเขาจะมาเขาตรงเห็น มื้อนี้วันอาทิตย์ขายดีทุกคน อ่ะคำสีไปไหนคะ
คำสีไปเงินพวัน
อันเลิศรู้สึกติดกันเหลือเกินนะสองคนนี้อะไรกันนี่
ยามถือกัน
กินข้าวแล้ว
กินแล้ว
กินแล้วจังมาแขกมาเช้าหน่อยมื้อนี้เช้าหน่อยสิมาขายเครื่องซอยกะซานไปเบิ่งปีกไก่มันนี่ปีกไก่จังหน่อยสิตัดไปกันก็ได้เยี่ยวนี่จังหน่อยตัดเขาเจ้าซาวโตนี่ ใหม่ๆตัดเขาเจ้าซาวโตจังหน่อยฮะ เขาจะสร้างเพราะว่าสองรถเมล์เดี๋ยวเขาจะมา เบา
งามเนาะ
ๆนะมันยังงามคนคือกล้องบ่
ไก่
เลิศเนาะ พูดไม่เพราะกินบ่หมากตาลเดี๋ยวไปเอาไหม จะมาเสียเอาเงินเขาจะบอก นี่ทุกคนนี่ ซื้อในหมากตาลลูก ซื้อหมากตาลแบบบ่เสียเงินน่ะมีบอง ไปเอาไป แกะเอาเองโลดฮะ เลือกเอาแต่ตัวอ่อนเลยนี่
มันบ่มีมันเบิดเหรอมีบ่มีแซงได้เลย
บ่มีแซงได้อ่อนเลย ตายขายดีเลยยิ่งนะจ๊ะ
ขายดีแล้วยิ่ง
แดดเนาะ
มาขอได้จัก4-5 หมาก ให้ลูก นะมีบ่ตัวอ่อนในหนึ่งเห็นไหม ตัวนี้ซะเห็นไหม บ่พิษนะซื้อ ก็
ยังนี่รักกินของเรา
บ่ คมเฮงกินคมเฮงกินมันว่าดำ ดำหน้ามันก็ใสขึ้นบอกไปเห็นยังมาบ่อยดำ แต่ก่อนหน้าดำดำขนาดเขาป่าเต็มหรือว่ารวยมีเงินหลายเนาะใกล้เศรษฐีบ้านน้ำพุเลย
คนมีเงิน
คนมีเงินมันสบายใจ
อยู่ใกล้ลาวเลยมีเงินคือเราใครได้เขาอยู่ใกล้เจ้าแต่โดนเขาคือบ่มีเงินคือเจ้าวะ
คนมีเงินนั่งอยู่กับข้าว
จ้าซื้อดินได้20 เฮกตาร์เลยจ้า เนาะคนรอดูว่าจะมาแขกมาเนาะว่าสิหลายหรือหน่อยจังหน่อยเจ๊ขาวสิตัดไก่ ตอนนี้เลยอันนั้นสักหน่อยเพิ่นก็สิมาซอยคือว่าเลยเจ๊ขาวก็สิมาตัดไก่นะทุกคน
สาวโตพี่น้อง
มาใส่กล่องในอยเด้อลูก
แต่สะอ่อนเนาะ
เบาๆบ่สองกล่องหนึ่งสองเนี่ยก็
กล้องละโตบ่ กล้องละสอง
ตัวหนึ่งสองกล่อง
โอ้
เบาๆทั้งหมดจะ20 40กล่อง40กล่องจังหน่อยเพิ่นมาฮอดนะทุกคน
เพราะว่าเพิ่นสั่งใส่กล่องเนาะเพิ่นบ่ได้นั่งกิน สองกล่องตัวหนึ่ง
แม่
ผู้ใดไกลไปไกลมามาแวะอุดหนุนเจ๊ขาวในเด้อหาดปีกไก่แซ่บเซโน
แม่ ปิ้งไก่ปิ้งไก่เซ่
ใช่เลยบอก
เอาแก้วใส่แล้ว อันนี้ใส่
เป็นตาแซ่บเนาะ
ทั้งหมดแต่40กล่อง ข้าวเหนียวกาเพิ่นสั่ง20 โลเด้
ปิ้งไก่ฮ้อนๆ
เจ้าคนทอด
ไก่บ้านเด้อจ้า
นี่ อันแม่นคันรถคำสีสอ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่คือเนาะ นึกว่า
คือเนาะ
เป็นห่วงฮะ
เห็ดอะไรเห็ดภาพอันนี้เลย
นั่นแหละ เออใส่กล่องอันนั้นแหละใส่ ถุงละ10ถุงละ10ถุงละ10กล่อง
เบื้องนี้ก็เป็นคนซอยเจ๊ขาว
จังหน่อยเขาจะมาเอาเลยสู้
ป้าสีนี่แฮงเดิดเนาะสีนี่
มีสามคู่
แน่มาแม่นหูโดดมาเจ๊ขาวนะคือเพิ่นเป็นเด่น
คัดใส่เกิบ
มีสีเขียวสีขาวแล้วก็สีดำบ่
สีดำ
ป้า
คันใส่อันนั้นแหละจะเป็นหยังมันรู้สึกแบบว่าใส่เตี้ยๆมันย่างบ่มั่นใจจะเป็นหยัง
เออต้องใส่สูงๆเนาะ
ต้องใส่สูง
มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะพี่น้องมื้อนี้แดด
เมื่อคืนในโต๊ะไก่ตอนเดิม
เออเมื่อคืนตก แต่บางตอนเช้ามาบ่ได้ตก
ไปทงละหาก็ได้ มันสองกล่องเรียงเป็นเรียงสองกล่องก็ได้ป่ะ เออทงละหาก็ได้ลูก นั่นแหละ
20กล่อง เอ้ย20กล่องว่าไก่20โต
ซาวโต40กล่อง เขาซื้อกล่องใหญ่ไปนะซื้อกล่องมันใหญ่ไป
ปิ้งข้างในอิหยังก็มีเบิดเด้อทุกคน
ข้างในก็มี
ปิ้งซี้นมัม
ปิ้งปลาก็มี เบาๆวัดซาน จังหน่อยเสียนะ ก็ประมาณนี้แหละจังหน่อยนะทุกคนเจ๊ขาวก็สตาร์ทได้มันได้หอด40กล่องแล้วสิมาให้เบิกอีกรอบหนึ่งนะทุกคน เบาๆจ้า40กล่องนะทุกคนคราวนี้คนก็ผู้ใดมาก็สั่งได้เนาะทงละโลทงละครึ่งโลสั่งแบบนี้ได้นะทุกคน นี่เบาๆนะทุกคน เบาอยู่ได้ใช้ตัว2กล่องอยู่สันนี่ปะ1 2 3 4 5 6 7 8เป็นละ12 2 4 6ทั้งหมด52กล่องนะทุกคน52กล่องวาซาน ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขมเหมากะสู้ใต้เลยเนาะขมเหมานี่ ห่านกระมดแล้วนี่ทุกคนขึ้นใหม่อีกแล้วขึ้นใหม่อีกแล้ววาซาน เอาใส่จานไหมลูกไว้เอาทั้งหลุมก็ได้ มื้อนี้มีสมพักก็มาขายเนาะ เจ้านายแขกมานะทุกคน มาแล้วมาแล้ว เข้าห้องน้ำก็ได้เด้อด้านหลังเด้อสบายดี ฮะ อันตัวเอาไก่แต่ว่าสั่งไก่แต่ว่า นี่แหละ สบายดีสาว ทำไมรูปลักษณ์เปลี่ยนไปแล้วสาวงามมากดูปากสิคะ
ใช่ไหม
งามนะ
ใส่เขามาเจ๊ข่าวนะแซ่บแท้แซ่บหลายจะมีเว้าขนาด
สบายดี
สบายดี
อุ้ย
ความ FC ติ๊กต็อกเด้อ
โอ้ยขอบใจหลายๆขอบใจหลาย
ทำไมมาซื้อ
แล้วงามๆเนาะ
ฮะ
จะงามๆนะ
ไม่บอก
คอก็งามแขนก็งาม
อีมีอีกคนรอคนอีกเส้นบอกไง
อยู่ใส่หล่อปะ
รอโสดอีก
อันนี้ของไฟพูดเสือดำ
ใส่พวกนี้นี่โอ้ยเราโสดเลยนี่นะ
โสดปะจับได้ปะ
จับได้
จับได้ปะ
บางทีซื้อไก่สวยก่อน
ซื้อไก่สดไก่ยังบอดซุปประทานอยู่ผม
อีเมย์ไม่ได้ส่งบอกฉันบอก
ฮะพระทรงบอกพระตัดเอาเป็นกล่องเพราะว่าปิ้งประทานมาเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อเลยเริ่มมาเลยจ้ะ โอ้ โอ้ยมาก็บอก คือ
พวกเราแบทใครมานั้นบ่ได้นี่
แม่สบายดีสบายดี อ๋อไปเที่ยว
สิบอกแก้วมึงรู้ที่แบทค่อยดี
โอ้ยจังเลยเอาปิ้งไก่ไว้หลายๆก็ดีแล้ว
ท่านแรกเขาสิซื้อเป็นชิปเป็นสาวนะ
แม่นบอกคนโทรมาบอกเลยก่อนเลยนะ
แบทค่อยอ่ะ
สบายดี
แกเจ้านั่นค่อยดูให้เป็น
เด็กอย่าง เลือกเลยเด้อเลือกเลยเด้อเครื่องในก็มี
ซอยยังบ่เฮ้ยคือว่าวุ่นวายกันแต่ไม่ได้กิโลแท้ ให้เขาซอยบ่ ซอยกับผู้หนึ่งก็เป็นมือปิ้งไก่ไม่เบิดโตกันก็ปิ้ง นี่หากินคนเลย ไก่กับไก่แซ่บกระโดด
แมน
ไก่พี่จังคนไก่ห่านพี่จัง
หัดเจ๊ขาวหัดเจ๊
เจ๊ขาวบ่แต่มันงามแต่มัน
โอ้ยมันเลิศแท้
ปิ้งก็งาม
บ่พูดได้งามกว่านี่คอได้คอแล้วงามๆเลยนี่ฮะ
ขอกินก้นเนี่ยนะเฮ้ย
เออเนาะ
ก้นที่บ่
ปิ้งน้ำบ่ทานทุกคนปิ้งน้ำบ่ทาน
จะแซ่บอะไรเลย เด้ ผู้ใดเจ๊ขาว
เด้นางขาว
เจอผู้งามกระโดด
โอ้ย
คอยบ่เห็นจะโดนละ
โอ้ยอีหลีสบาย
แต่มันอยู่น้ำมันเอียงก็ตอกติ๊กนะ
ติ๊กต๊อก
ติ๊กต๊อก
อุ้ยผู้บ่าวหล่อๆนะ
อย่างเงี้ย
เอามา
ค่าจ้างกับบ่มีสิมาเขาอย่างเขาทายอยู่บ่เนี่ย
เจ๊ขาวไหม
เขาทายอยู่บ่เนี่ยเขาได้รีวิวตลอดเลย สบายดี
สบายดี
มื้อนี้ทีมงานอนาลินพร้อมกับร้านอาหารเบียร์ลาวมื้อนี้ดีใจเนาะที่ได้มาแบกได้ปิ้งไก่ฟรีคันละ13โตขอบใจหลายๆขอบใจ
ขอบใจเช่นกัน
มะนิลาก็มามันนี่
มะนิลาเขาเบ้าเหรอจ้า
อ๋อ
ช่วงนี้มะนิลาตายจ้า
เจ้า
หยอก
โอเคขอบใจหลายๆเด้อมื้อนี้สิบางว่าเขาสิได้กินก้นมันเนาะ
ได้
ก้นไก่นี่แซ่บอะไร
ใจสบายดีเด้อ
สุดยอดสุดยอด
เด้อ
งามเนาะ
ตัวจริงกี่ไล่เนาะบ่งามถอดเจ้าแม่นแม่น
ไก่แถมหีบ
แม่นแถม 340,000เอาเลยเอาเลยป้า มดกระบอนอุ้ยพอดีกับงามเนาะกระเป๋างามๆขอยืมเลยปะเลยอยู่
ว้าขายดีดี
ตัวที่จะกลับบ้านเลยไม่เอาเสื้ออยู่หันต่อ
ฮะ
ของเราสองตัวแล้ว
เดี๋ยวเลือกไหมเลือกไหม ฮะมาสาม
เอาพิเศษ
13ขายดี มันมีกล่อง6 อันนี่
ขายดีแห้งนะทุกคนขายเจ๊ขาว 2,000 โล
แก้วห่อตัวนี้เจ็ด
เอาไก่
340,000 สองคน
ที่รุ่มนี้ข้างๆนี่ค่ะ
โตจังไหนมา เอาละ ห่อเพิ่นแล้ว เอาโตฮะ
30
ทอนเท่าไหร่ก่อน
เราจะได้โตนี่ที่
นี่ เอาสองโตเนี่ยเพิ่นฮะฮันเด้ของเจ้าสามมาไม้ฮะ
อันนี้ของเจ้า
เครื่องในเพิ่นนะสามไม้
เจ้าสองเนาะ
คนหลาย
เจ้าแล้วพอดีแล้วสาม
ได้
เอามาตัวเดียวค่ะ
เป็นไก่แซ่บ
เตรียมปรุงมัน
อ๋อ
ขอบใจเด้อ ขอบใจหลายโชคดีโชคดี
เปียผม
เมิดชุดจำเมิดพอดีเลย
ยังพอดีเลย
แม่นพระเจ้าอะไรมาแล้วก็เลยเมิด
หลวงพระบางเออว่ามา
โดย ให้เพื่อนได้สองโต๊ะ
ไอ้ตัวน้อยอะไร
ฮะ170,000ไก่ล่า
เราเอาไป
แค่ข่อยมันเบิดซื่อ เอานั่งเลยไหมมีตัวนั่งไหมเอานั่งยังเอานั่งเลยฮะ
บ๊ายบาย
บายบายเอ้าสามโตบ่
เอาเลยเลยเมื่อกี้ดิ
เรางามเนาะ งาม
คนมันงาม
คนมันงาม ไปเที่ยวกับบ่บอกบ่กล่าวเนาะกระดอกกระเดี้ย เมื่อใดไปเจอกับเจ๊บ๊อบเจ๊บ๊อบยังว่าควันถึงอยู่
เอา
ระหว่างมันเห็นมันมา
340,000
บออันไหนให้เราสามส่วนก็ได้ให้เราพออันไหนเอาให้เราสาม ยังสามโต เอา300,000ก็พอ เด้อเด้อเด้อ
มีเงินจ่าย
โอ้ยผู้บ่าว กับน้องสาว เอาไปเลยเลือกเลยเลือกเลยห้องน้ำด้านหลังเลยไปข้างหลังเลย กับบุญวุ่นกันได้หนึ่งนะทุกคนมาเนี่ยสบายดีแม่ได้จักโตแม่ โอ้ได้จักโต สามเด้อ สาว สามตะวันจะให้
ของเราสองของผู้หญิง
จะให้300,000ตะวัน เอาถึกเลย ลดให้ พอมา340,000ลดให้พิเศษ นะทุกคนแต่คนก็ประมาณนี้แหละ ยิ้มแน่หน่อยหนึ่ง ยิ้มแน่ยิ้มแน่
ได้ขายดีบ่จะขายได้โตแล้ว
เมื่อนี้ก็หลายโตอยู่ย้อนตรงมานี่แหละจะขายดี
ย้อนกันแขก
รอดเนาะ
นะ
คอนี่นาดูดแห้งคอนี่นาดูดแห้ง
ดูดเดินก็ได้
นี่
คอยมากตัวนี้ น่าดึงดูดมากเลย
น่าดึงดูดได้
ฉันก็ชอบแบบนี้นะคะ
น่าดึงดูดดึงปึ๊ดเลย มีนา เห็นผู้ชายแล้วมาเมษา
ไม่ใช่มีนาเมษา
เมษา ผู้บ่าวเน้นผู้บ่าวบอกว่าอื่นน้ำลายเอื้อกเลย
มาได้หัวหน้าได้หัวหน้าอีหลี
หัวหน้าบ่โอ้ยอยากกินหัวหน้าได้จังได้ถึงลูกน้อง อยากกินหัวหน้าได้เอ้า เอาเลยเอาเลยเลือกเลยเลือกเลย เอาใส่ธงให้ เอาใส่ธงให้แน่
เอากระโปรงไปใส่
เอาใส่ธงให้แน่ เลือกเลยเลือกเลย ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะเวลามากับมาหลายแซ่บบ่ผู้บ่าวแซ่บบ่หัวหน้าว่าจำซื่อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
หัวหน้าคือบักซี่เนาะ
ไปโพด
มา
ไปโพด
ก็เบิ่งสภาพก่อนเนาะ ท่านหล่อๆคือว่าหน้านี่ก็บ่ได้อยู่นะ เนาะอบอวบเฮ้เต็มไม้เต็มมือละแล
เด้อเอ้ยนี่โอนทางนี้
โอนนี่ก็ได้นี่โอนเลยโอนเลยฮะ
ไก่
ไก่มาเร็ว นี่ยังในยังอยู่จักสี่โต
เป็นอะไรเฮ้ย นับก้อนจะได้ทงหน่อย
ไก่ก็อะไร
มัน ไก่เท่าไรแหละไก่ก็เท่าไรขายเพิ่นเลย อาจจะโตหัวหน้า
ขอบใจ
มันมี150,000 160,000
สั่งให้ก่อน
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
อุ้ยอย่าให้กว่าขายของยังบ่หมดได้เนี่ยฮะ คนหล่อจะเฮ็ดแบบนี้แหม เนาะ
ขอบใจ
เมษา หน้าดึงดูด
นี่นะน่าดึงดูดก่อนนี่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 จะเห็นป่ะนี่
สบายดี
ดาราลาวเก่าได้นี่ดาราลาว
เป็นตาดูดว่าเป็นตาดูด
จะชื่อเราได้บ่
กาบ่ได้บันได
อ้าวมาใหม่
ปล่อยแม่นต้นอันนี้รูดตัวบ่จื้อเคยบอกต้นอันนี้รูด
มันรุดสบาย มันยาวมันจังไรมันจังรุดขอโทษ หล่อเนาะ ยาวจังไรก็บ่รุดว่าซ่านพอได้อยู่
ได้อยู่
โดย
มือละจักโต
กามือดีกับประมาณ100ปลาย200มาซื้อมือปกติก็หา60เขาจะมาซื้อซอยคู่มือให้สิดี
โอ้เขาใหญ่ทีมงานมาซื้อเด้อ
โดย
งานอยู่นี่เด้
โอ้โดย
งานเบียร์ลาวอยู่นี่ลาย หอยทายเขาเบิ่ง
เป็นสามแยกโฆษณา หลายหลายทุกคนประมาณนี้ หมดแล้วของขายฮะ โอ้ขายมาแล้ว ก็ประมาณนี้นะทุกคนของขายฮักก็หมดแล้วจะแก้วก็ยิ้มแล้ววันนี้ ไปได้หัวหน้าเอาตัวใดหัวหน้า เอาอีกได้เด้อ คนขายก็ยังว่างเด้อ เอายังหัวหน้า
เป็นเครื่องในเบิร์ดเนาะ
ฮะหมดแล้วเป็นยังต้นยังสี่โต
เบอร์โทรจะได้ดูเบอร์แอป
0 020 9929 1414
4 1 4 1
แม่นเลย4 1 4 1อุ้ยผู้บ่าวขอเบอร์ไอ้
ตายแล้ว ไอ้
เอาคือหนักน้ำทิ้งแตกมานะ
เอ้าเป็นอย่างไร มันเป็นอย่าง
เก็บห้านแล้วหมดแล้วเจน่าสิเข้าไปเที่ยวสวรรค์บนนี่ฮะ อันเลิศพักเก็บห้านแล้วเมื่อแล ป้าปิดห้านพร้อมกันนะ เนี่ยก็เรือขายดีเนาะ แต่พ่อเฒ่าสิอยู่เพื่อจะมาปิดห้านนะทุกคนนะคลิปนี้ก็สิได้ลาเท่านี้เด้อทุกคนนะเพราะว่าครับปิดห้านแล้วเพราะเจ้านายครับสีมาหับ สิไปเฮือนพวันน้อยหนึ่งว่าซานจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนี่ยเด้อที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณาเจ๊ขาวเนี่ยเด้อเป็นกำลังใจให้บ๊ายบายสบายดีสบายดี